สบายดีพี่น้องมื้อนี้ก็เป็นมื้องานละหาน้ำนะพี่น้องเนาะหมองเฮามาลงตอนแข่งเรือละหาน้ำนะพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้เป็นบุญเอ่อ ผ้าป่านะพี่น้องเนาะ เป็นบุญผ้าป่าของเพิ่นก็เลยว่าเพิ่นให้มาลงก็เลยมาลงนะพี่น้องเนาะอ่ะพี่น้องเราเบิ่งบรรยากาศบริเวณเวทีก็เรียบร้อยแล้วแหละพี่น้องเอ้ย พี่น้องโอ้ได้ป้ายไฟไหมตัวพี่น้องนั่นป้ายไฟด้วยนั่น หนุ่มแสงเดือนนะพี่น้องเนาะได้ป้ายไฟโอ้งามพี่น้องงามงาม เวทีเฮ็ดสวยขนาดห้วยบ่ป้องเรื่องบ่ลำเรื่องบ่เราจะขึ้นมา บ่ใต้เด้ ไปบ่ เรายังไปเนาะ ลงไปลงหมอลำเรื่องพี่น้องอยู่บ้านใต้ก็มีหมอลำเรื่องเป็นงานส่วนตัวดอกเป็นงานบุญแจกบุญเฮ็ดเฮือน พี่น้องเนาะก็หมอลำมาแต่ภาคใต้เฮาพุ่นล่ะก็ละ เดี๋ยวน้องบรรยากาศเด้อน้องนางหางเครื่องกับมาก่อนมาก่อนไปละ มาเฮิงบ่ได้สู มาเฮิงบ่ได้ โอ้ นี่พี่น้องบริเวณก็อยู่ประมาณนี้นะพี่น้องเนาะ บุญละหาน้ำโอ้พี่น้องเป็นทางก็สิเป็นตลาดเด้อพี่น้องเด้อทางเบื้องพูนเบื้องพูนล่ะ ก็สิเป็นตลาด อันนี้ก็สร้างหน้าหาบลงว่าน้ำนั่น
บ่ว่าได้สองมือนี่แหละ
สองมือพระน้ำน้ำอยู่ <laughs> เอาหยอกกันพี่น้องเอ้ย สองมือพระน้ำอยู่ขาเบื้องนั้นก็สิเป็นหนองปูนาเนาะพี่น้องเนาะหนองปูนาอยู่เบื้องพุ่นหนองปูนา หมองรถแห่เพิ่นหนองปูนาปีนี้เพิ่นก็บ่ทันว่าน่ะเพิ่นก็รับงานอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ก็อยู่ประมาณนี้ ก็นำจัดอื่นก็อยู่พุ่นละกำลังคุมไฟอยู่พี่น้องสิเห็นไฟอยู่ อยู่ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะเนี่ยเห็นละพี่น้องกำลังไฟอยู่กำลังล่องอยู่ โอ้บีมหนึ่งสาม สามเลยก็หก เก้าสิบสองตัวพี่น้องใส่บีมสิบสองตัวอยู่ข้างบนอยู่ข้างล่างอีกอ่ะ มีสิบหกตัวพี่น้องรวมแล้วอยู่ข้างล่างสี่นะพี่น้องเนาะนี่ข้างล่างนี่ก็สี่ข้างบนผมก็ประมาณสิบสองตัวอยู่ข้างล่างนี่ก็ประมาณสี่นะพี่น้องนี่อยู่ข้างล่างด้านหน้านี่อยู่ประมาณนี้ มือแรกจวดแน่นอนพี่น้องมือแรกจวดแน่นอน มือแรก อ่านะพี่น้องเนาะ เนี่ย อ่ะเข้าจังเลาะขึ้นไปเบิ่งความพร้อมของ เวทีโอ้สร้างแสงเอาขนาดเนาะไปได้สร้างแสงเมื่อยบ่มื้อนี้
เมื่อยครับ
ฮะ
บ่เมื่อยปานใดแต่ว่าเป็นหวัดครับอาจารย์
โอ้เป็นหวัดบ่โอ้ยบ่ได้ซื้อยามานำเลย เครื่องปั่นไฟเรียบร้อยนะพี่น้องเนาะนี่เรียบร้อยเครื่องปั่นไฟ กำลังเรียบร้อยเครื่องปั่นไฟติดเรียบร้อย อยู่ประมาณนี้พี่น้องบีมก็ยังเหลืออยู่พี่น้องบีมยังเหลือเท่าไอ้โตบ่เลยพี่น้องบ่ได้เอาขึ้นนะพี่น้องเนาะมันหลายผลละบีม <laughs> ใส่บีม ใส่แต่ไฟบีมเนาะพี่น้องเนาะ
จากกล่อง สามสี่คนเลยนะนี่
ฮะ
บ่ท่านบ่ท่านกระเจ้าอีกแล้ว
บ้านไผ อ๋ออยู่ประมาณนี้นี่เด้พี่น้อง ผู้กองกำลังตั้งกองอยู่พี่น้องกำลังเตรียมอยู่เตรียมตัวอยู่ แล้วมือกีตาร์มือคีย์บอร์ดก็อยู่ฝั่งนี้เนาะพี่น้องเนาะอยู่ฝั่งนี้เฮาก็อยู่ฝั่งนี้ กีตาร์เบสกีตาร์เฮาอยู่กับจาเล็กสองคนเฮาอุ้ย กำลังเตรียมเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยกำลังเตรียมกอง เตรียมไว้หมดทุกอย่าง
ฝากกดติดตามช่องก่อนนี้ที่แหละ
อ้าวว่าฝากเองโลดบ่จักเว้า
ติดตามช่องนี้เด้
ช่องหยังแหละ
อช่องจานจานโตยชาแนลจานโตยชาแนล
จานโตยชาแนล เนาะ
พิมพ์เป็นภาษาไทย
เอ้ย
รูปหน้าปกก็จะเป็นรูปข่อยนั่งอยู่กับกองนั่นแหละ
เออนั่นล่ะ
ฝากกดติดตามไปเด้อพี่น้องเด้อ
โดยข้าน้อยนี่เรียบร้อย
บาย
จะน้อยลงไปลงหมอลำหุ่นเพื่อนหัวหน้าเอเพิ่นหุ่น
ฮะ
มีหมอลำได้มื้อนี้
เอามีมารับเหรอ
นี่ล่ะจะว่าสิลงไปเบิ่ง พาพี่พาน้องลงไปเบิ่งอยู่พุ่นล่ะสิไปเก็บภาพหมอลำนำอีกนะพี่น้องเนาะ นี่ก็สิเก็บภาพเออ คนนี้ซะก่อน พี่น้องเนาะอยู่เวทีเฮานี่ซะก่อนเรียบร้อยพี่น้องเตรียมพร้อม เตรียมพร้อมจวดเลยพี่น้องจังหน่อย อีกบ่กี่วินาทีหรือกี่บ่กี่ชั่วโมงข้างหน้านี่ก็สิจวดสู่พี่สู่น้องจวด แล้วพี่น้องเนาะกำลังเตรียม พูดจันลอยก็ได้พุ่นโอ้จันลอยพุ่นพุ่นพุ่นพี่น้องพุ่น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 ล่ะ จันลอยเนาะมาแล้วอ้าว ไอ้จันลอยไอ้บ่แม่นไอ้ได้อ้ายจันลอย ประมาณนี้กำลังเตรียมพี่น้องเนาะโอ้เริ่มให้พี่น้องเบิ่งป้ายไฟพี่น้องนี่นี่ พี่น้องได้ป้ายไฟ ได้ป้ายไฟใหม่หนุ่ม แสงเดือนเนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า เดี๋ยวก็สิพาพี่พาน้องลงไปเบิ่งทางบ้านใต้จักหน่อยก่อนจังสิพาไป ก็สิอยู่นี่ซะก่อนจักหน่อย นี่แหละพี่น้องวันที่สิบสี่อีกเด้อพี่น้องเด้ออยู่เซนวนอีกเด้อพี่น้องไอ้บ้านนี้ บ้านนี้วันที่สิบเจ็ดก็สิอยู่วัดธงศรีเมืองเด้อพี่น้องเนาะ ที่สิบสี่อยู่เซนวนที่สิบเจ็ดนั่นอยู่ธงศรีเมือง
สิบเจ็ดใช่ไหม
เออสิบเจ็ดนี่
เจ็ด
สิฮอดนี่เออ ธงศรีเมืองที่สิบเจ็ดอยู่ธงศรีเมือง อยู่บ้านใต้มีหมอลำว่าสิพาพี่พาน้องลงไปเบิ่งอยู่หน่อยนึงจักหน่อยจะสิลงนะพี่น้องเนาะเอาคลิปนี้แล้วสักก่อน เออบ้านใต้มีหมอลำเพราะว่ามันเป็นบุญส่วนตัวเด้บุญของจันเอ ของน้องน้ำมนต์เก่าตะกี้นะเขาเฮ็ดบุญอยู่บ้านใต้ แล้วพี่น้องสถานที่กันนี่แหละพี่น้อง บ้านลาหาน้ำให้กินได้ไกลนี่แหละครับพี่น้องเอ้ยบ่ไปไกลอะ น้ำมันมันแพง <laughs> พี่น้องเนาะเฮาจังว่าคอยเป็นคอยไปคอยขยับคอยไปถ้าเฮาว่าเฮาอยู่บริเวณใกล้ มันก็ค่าใช้จ่ายก็น้อยลง พี่น้องเนาะโอ้เพิ่นสิไปลงดนตรีอยู่ฝั่งนี้ยากเด้พี่น้องเจ้าภาพศรัทธาเพิ่นบ่ได้จ้างเฮาเด้พี่น้องเนาะเฮาไปลงขายเบียร์เองลงไปขายเองเนาะพี่น้องเนาะ ลงไปหารายได้เอาเองว่าซั่นต่อไปมันขาย หารายได้เอาเอง คือตัวนี้เห็นบ่มันสิมีรถโต๊ะตั้งนี่เรียบร้อยนะพี่น้องเนาะมีโต๊ะมีตั้งส่วนหลายนี่ตั้งนี่เก้าอี้นี่สิบ่ค่อยได้ใช้ดอกเขาสิยืนกินเลยพี่น้อง นี่หน้าเวทีก็สิให้สีกว้างๆแหน่หน่อยนึงบัดมื้อแลงนี่มันเต็มหน้าพี่ได้ฮอดหน้าพี่พี่น้อง มันบ่อยู่แค่นั้นเด้พี่น้องมันสิยับเข้ามาพี่อีกนะพี่น้องเนาะ ก็นี่แหละบุญเอ่อ บุญผ้าป่ามื้อนี้นะพี่น้องเนาะ เป็นบุญผ้าป่า บ้านละหานามนี่แหละพี่น้องเพราะว่า เทิงเวทีนี่ก็เรียบร้อยนะพี่น้องเนาะเตรียม มื้อแรกนี่จวดกันแน่นอนขาเด่นเรียบร้อย
ผมบ่ทันได้หุ่งอยู่แล้ว
ลงมาพี่น้องจังว่ากันนะพี่น้องเนาะไปเดี๋ยวให้พี่น้องลงเลาะไปแถวลุมซะก่อนให้พี่ให้น้องได้เห็นบรรยากาศอยู่ลุมนะพี่น้องเนาะวันที่สิบเจ็ดนะพี่น้องเด้อ แล้วตอนนี้ก็สิบสี่ก่อนไหม วันที่สิบสี่อยู่เซนวนแล้วก็วันที่สิบเจ็ดก็อยู่ เอ่อวัดธงศรีเมืองเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิได้พาพี่พาน้องจวดจาดกันอยู่ทางนั้นแหละ ก็สิได้ไปพบไปพ้อกับพี่น้องอยู่ทางเซนวนเลยเซบังเฮียงลงไปเลยพี่น้องเซบังนวล เรื่องนั้นนั่นเด้อพี่น้องเด้อมันก็มีมาแหละ เอ่อเนี่ย ก็สิมี เอ่อมาเนาะพี่น้องเนาะ ก็งานมันก็ค่อยมีไปค่อยไปค่อยมา ก็บ่ได้ว่ากันว่าผู้บ่าวไปยังเนาะผู้บ่าวไปเนาะ มาหาผู้สาวเครื่องบ่
รถ รถแดนเซอร์
อ๋ออ้ายบ่คือเป็นอ้ายบ่คือเป็นผัวเรา
เป็นนายเป็นนาย
เป็นอ้ายโอ้เป็นผู้บ่าวบ่คือมันมีผู้บ่าวเป็นผู้สาวซะบ่
ว่าซะ
เอ่ออ้ายเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะอ้ายแดนเซอร์ซะ เอ่อเพิ่นมาส่งเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็อยู่บริเวณนี้อยู่ไสเกาะอยู่ศาลาเลี้ยว ปากซองนี่ เออประมาณนั้นเนาะ นี่แหละพี่น้องเพิ่นก็อยู่นี่นี่ปากซองเฮานี่ล่ะ จะเป็นการเป็นงานก็ออกเที่ยว พี่น้องเนี่ยเนี่ย ว่าไปได้น้องปูนาแล้วล่ะบ่น้องปูนา
กำลังกำลังกำลังเฮ็ดทรงผมให้จ้อยเบิ่งบ่
ฮะ จะน้อยจะน้อยเอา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  อุ้ยแอวหางเครื่องมือแรงพ่อกันอย่างแน่นอนพี่น้องมือแรงนี่ แน่นอนนะพี่น้องเด้อ บ่ต้องย่านอ่ะพี่น้องคลิปนี้ก็สิสรุปไว้ซ้ำนี้ซะก่อนนี่น้องนั่งหางเครื่องเพิ่นก็มาเตรียมตัวเรียบร้อยนะพี่น้องเนาะ อ่ะคลิปนี้ก็สิสรุปไว้ซ้ำนี้ซะก่อนนะพี่น้องเนาะ อ่ะพี่น้องคลิปนี้ก็สรุปไว้ซ้ำนี้ซะก่อนนะพี่น้องเด้อขอบใจไปทาง เอฟ ซี บ่ว่าฟังลาวฟังไทยผู้ที่อยู่กทมและผู้ที่อยู่ต่างประเทศพร้อมเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็สิสรุปไว้ซ้ำนี้ซะก่อนอ่ะพี่น้องอย่าเจ็บ อย่าจนสุขใจสุขกายสุข สบายดี